พูดออกจากใจเลยว่าน้องจะอยู่ กับผู้ชายคนนี้ หรือว่าจะตามผู้ชายคนนี้แค่นั้นเองมันมีผู้ชายสองคนให้เลือกอะ ผมว่าง่ายสุด
เอาจริงนะหนูจะแต่งงานกับพี่ขาว
พี่ขาวนี่คือ
ที่นี่
หนุ่มบุกตามแฟนสาวหลังทราบข่าวว่าโดนฉุดไปแต่งงานด้านครอบครัวอ้างเป็นไปตามประเพณีขณะที่ฝ่ายหญิงตอบกลับว่าไม่ได้โดนฉุดแต่สมัครใจไปเองสรุปแล้วเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ครับ
กำนันเดี๋ยวผม ขอค้าน ผมว่าถามเยอะก็เยอะหลักๆเลยถามว่าจะไปหรือว่าจะอยู่แค่นั้นจะแต่งหรือว่าไม่แต่งแค่นั้นเอง จะอยู่กับ
เหมือนการบีบบังคับให้น้องผมพูด
ก็ไม่ได้บังคับเลยเนี่ยก็เนี่ย โอเคก็ให้น้องเลย พูดออกจากใจเลยว่าน้องจะอยู่ กับผู้ชายคนนี้ หรือว่าจะตามผู้ชายคนนี้แค่นั้นเองมันมีผู้ชายสองคนให้เลือกอะ ผมว่าง่ายสุด
เอาจริงนะหนูจะแต่งงานกับพี่ขาว
พี่ขาวนี่คือ ที่นี่
หนูเข้าใจนะว่าพี่เขาก็รักหนูหนูก็รักเขาแต่ว่าไหนๆหนูก็มาแต่งงานกับเขาแล้วหนูก็จะแต่งงานกับเขา ในเมื่อที่หนูให้พี่เขามา มั่นหนูไว้แต่พี่เขาก็ไม่ยอมมามั่นหนูไว้หนูก็เคยบอกเขาแล้วว่าให้มามั่นหนูไว้เพราะว่าประเพณีพวกหนูถ้าแบบ คนมาสูตรนะ ยังไงมันก็ต้องได้แต่ง
ไม่เป็นไรครับ
เคยบอกเรียบร้อยแล้ว
น้อง
เขาไม่ฟัง
พี่ไม่ต้องฟังแล้ว
เดี๋ยวเข้าใจ
รู้ผลลัพธ์รู้ผลลัพธ์อยู่แล้วพี่
คอยดู นี่เดี๋ยวมึงคอยดู
โอเคนะครับทุกคน
เดี๋ยวมึงคอยดู
เข้าใจแล้วนะ
ก็เรื่องราวก็คือผมอยู่กรุงเทพนะครับส่วนแฟนผม ได้วันลางานก็เลยกลับบ้านที่ต่างจังหวัด นะครับต่างจังหวัดที่ก็คือแม่สอดก็คือ จังหวัดตากครับนะครับกลับบ้านไปแล้วก็ มีอยู่ กลับบ้านไป4วันนะครับวันที่4วันที่3ถึงวันที่4โทรมาบอกผมว่าจะกลับบ้านแล้วกำลังจะไปซื้อตั๋วกำลังจะกลับบ้านแต่น้องหายตัวไปประมาณตอนบ่าย นะครับช่วงบ่ายน้องหายตัวไปพอน้องหายตัวไปผมก็ยังไม่อะไรเพราะคิดว่ามันไม่มีสัญญาณแต่พอประมาณ 2-3 ทุ่มน้องสาว แท้ๆนะครับของแฟนผมโทรมาหาผมและบอกว่า พี่สาวอ่ะ โดนลักพาตัวไปข่มขืน ผมเป็นแฟนที่คบกันมาอยู่กรุงเทพมา2 ปีผมก็ตกใจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยโทรไปติดต่อทุกอย่างต่อทุกทางแต่ติดต่อใครไม่ได้และติดต่อแฟนผมไม่ได้ นะครับผมเลยเกิดความเป็นห่วง โทรไปหาพ่อแม่อีกรอบนึงพ่อแม่ก็บอกว่าเกิดการสมยอมแล้วและน้องจะต้องแต่งงานนะครับผมก็เลยยื่นคำขาดไปว่านั้นผมขอคุยกับน้องได้ไหมก็คือขอคุยกับแฟนผมได้ไหม ถ้าผมได้คุยกับแฟนผมมันก็จะจบนะครับว่าน้องผมสมยอมจริงๆหรือเปล่า แต่ความคิดของผมคือการโดนลักพาตัวหรือการโดนฉุดอ่ะมันแรงมากสำหรับผมและผมต้องไปปกป้องแฟนผมเพราะความคิดของผมคือแฟนผมต้องโดนฉุดไปจริงๆถูกไหมครับผมก็กลัวแฟนผมจะมีอันเป็นไปหรือว่าโดนนู่นนี่นั่นผมก็เลย ขับรถจากวันนั้นเลย ผมออกจากนี่ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะครับรู้ข่าวประมาณ 3-4 ทุ่ม ก็เลยออกจากกรุงเทพขับรถไปที่แม่สอดจังหวัดตากที่พบพระนะครับหรือที่อุ้มเปี้ยง นะครับขับรถไปที่อุ้มเปี้ยงถามว่าผมรู้ได้ไงว่าน้องอยู่ที่อุ้มเปี้ยงก็คือผมตามสัญญาณ GPS ของน้อง ว่าอยู่ที่อุ้มเปี้ยงแต่บ้านน้องอยู่พบพระผมก็คิดแล้วว่าน้องอยู่อุ้มเปี้ยงผมก็เลยขับรถไปที่อุ้มเปี้ยง นะครับพอขับรถไปที่อุ้มเปี้ยงผมก็ยังไม่ได้เจอแฟนผมอีก เพราะว่าทางญาติของฝ่ายชายนะครับ ไม่ให้ผมเจอน้อง นะครับพอไม่ให้ผมเจอน้องมันก็ทำให้ผมเครียดเข้าไปใหญ่อีกอ่ะต้องมีเรื่องนึงก็คือตอนตี 5น้องทักกลับมาหาผม และบอกว่ามันคือประเพณีนะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่จะปกป้องน้องเองผมก็บอกไปในแชทแบบนี้แล้วน้องก็ตอบกลับมาอีก ขอบคุณตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพี่หนูรักพี่มากนะแต่หนูก็อาจจะไปต่อกับพี่ไม่ได้แล้วและส่งอีโมจิร้องไห้มานะครับมันก็ยิ่งทำให้ผมคิดเข้าไปใหญ่หนึ่งเพราะอีโมจิร้องไห้ตัวนี้ คิดเข้าไปใหญ่หนึ่งนะครับและน้องสาวก็โทรกลับมาผมพี่รีบไปช่วยพี่กุ๊กไก่เลยพี่กุ๊กไก่ แย่แล้วไม่มีใครช่วยพี่กุ๊กไก่ได้เลย
แสดงว่ามันขัดแย้งกันกับทางตรงนี้มันดูเหมือน่จะยอมแต่ว่าทางครอบครัวเขาไม่ยอม
ใช ครับ ใช่ครับผม
และทีเนี้ยเราได้เจอตัวเขาไหมหลังจากที่เราไป
พอผมไปถึงผมก็ไปรอครับตกลงกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ตอนแรกก็คือญาติฝ่ายชายไม่ยอมครับญาติฝ่ายชายไม่ยอมให้ผมเจอนะครับแล้วก็คือไปตกลงไปแบบทะเลาะกันนะครับตามภาษาตามไปโวยวายไปทะเลาะกันก็เลยไปตกลงกันว่าเขาก็ยอมให้เจอเขายอมให้ผมเจอนะครับผมไปรอที่นั่น7 ชั่วโมงนะครับ ทำให้ผมคิดไปเป็นตุเป็นตะอีกคิดเป็นตุเป็นตะว่า มันเกิดอะไรขึ้นและแฟนผมยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า หมดศรัทธากับประเพณีนี้ แต่จริงๆแล้วความเป็นจริงแล้วก็คือประเพณีนี้เขาไม่ได้ผิดนะครับแต่มันผิดแค่คนกลุ่มเดียว คนกลุ่มเนี้ยที่เห็นแก่ตัวเอาประเพณีมา แอบอ้างนะครับแต่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับ มันก็อยู่ที่คนสองคนทั้งนั้นแต่ผมก็อยากให้เป็นวิทยาทานว่า ถ้าคุณจะรักใครชอบใครอ่ะคุณก็ต้องใช้น้ำยานิดนึงนะครับคุณทำแบบนี้ผมว่ามันผิดนะครับผมว่ามันผิดมากๆเลยนะครับ
อดีตแฟนสาวโพสต์ Facebook ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ถูกลักพาตัวไปข่มขืนหรือทำร้ายร่างกายและเต็มใจที่จะแต่งงานกับสามีเพราะฝ่ายชายแสดงความชัดเจนขณะที่อดีตแฟนหนุ่มคนนี้ไม่เคยที่จะส่งเสียทั้งยังเป็นหนี้ตนเองอีก 10,000 บาทที่ยังไม่คืนซ้ำยังมาขู่ฆ่าพ่อแม่และตัวเองก็เคยบอกฝ่ายชายว่าถ้าอยากจะแต่งงานก็ขอให้มาสู่ขอถึงจะไม่มีเงินก็ขอให้บอกพ่อแม่ก่อนแต่ฝ่ายชายกลับไล่ให้ไปแต่งงานกับคนอื่นจากนี้ก็ขอวอนว่าอย่ามารบกวนตัวเองและครอบครัวอีก โดยสาวรายนี้ยังโพสต์ทิ้งท้ายว่าประเพณีม้งเป็นสิ่งที่ดีงามตัวเองก็ไม่เห็นด้วยกับการฉุดผู้หญิงมาแต่งงานซึ่งตอนนี้โพสต์ดังกล่าวได้ถูกลบออกไปแล้ว เคยติดหนี้เขาด้วย10,000อันนี้มันยังไง
มันไม่ได้ติดหนี้ครับ เขาฝากไว้
ฝากไว้กับเขา
ใช่ ตอนแรกอะผมติดหนี้เขาคือทอง แต่ผมซื้อคืน เพราะว่าผมทำทองเขาหาย ทองเขาหายคือเขาฝากทองผมไว้ที่ห้องผม แต่ทองมันหายในห้องผม
อืม
ผมก็เลยต้องซื้อคืนเขา และเงินอ่ะ เขาก็เอามาฝากกับผม
อ๋อ
ไม่ถามว่าฝากไหม ก็เอาไว้กับผมอะนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้เงินของเขาอยู่แล้ว นะครับ
แล้วเงินนั้นได้คืนมายังหรือยังไง
ผมตอนผมไปแม่สอดผมโทรผมบอกพ่อแล้วว่าพ่อครับเงินของกุ๊กไก่ฝากอยู่กับผมนะ
อืม
พ่อจะเอาไหม พ่อจะเอาเงินคืนไหม แต่พ่อบอกว่ากุ๊กไก่บอกว่าไม่เอาอะไรเลยเสื้อผงเสื้อผ้าเงินแม้แต่วุฒิการศึกษาปวชยังไม่เอาเลยครับที่อยู่ในห้องผม
แล้ว
เงินก็ไม่เอาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่เอา
ยอดที่ติดค้างเนี่ยเท่าไหร่
ไม่ครับไม่มียอดติดค้างอะไรก็10,000
10,000
ครับ10,000
แล้วคือก่อนหน้านี้เขาเคยบอกทำนองว่าต้องทำมาหาเลี้ยงเองตลอดแล้วเวลาทะเลาะกันคือเราถึงขั้นว่าแบบไล่ให้เขาไปหาผู้ชายอื่นแต่งงานมันจริงเท็จยังไงตรงนี้
ไม่มีจริงหรอกครับผมไม่เคยทะเลาะกันนะแต่มีแบบให้ผมมาขอ ผมก็บอกว่าเรียนจบ ใช่ไหมถ้าเรียนไม่จบจะไปขอได้ยังไง
อืม
อย่างเงี้ยครับแต่ช่างเถอะครับผมไม่อะไรแล้วครับ
แต่เห็นว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาโพสต์เขาบอกว่าเราเคยถึงขั้นขู่ฆ่าพ่อแม่เขาด้วย
ผมไม่ได้ขู่ฆ่าครับ อันนี้พูดเลยถามว่าขู่ฆ่าไหมไม่ถึงขั้นนั้นหรอกผมแค่บอกว่าถ้าไม่พากุ๊กไก่ออกมาเจอผมเพราะว่ารอผมรอเขามา7 ชั่วโมงแล้วถูกไหมรอผมที่ผาอุ้มเปี้ยง7 ชั่วโมง นะครับผมก็เลยบอกถ้าไม่พากุ๊กไก่มาเจอผมเดี๋ยววันที่ แต่งงานเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวผมมาที่งานแต่งดูที่จะได้แต่งไหม อีก10 นาทีผมถึงได้เจอกุ๊กไก่นะผ่าน
คือไม่ได้มีเกี่ยวกับคำว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายหรืออะไรขนาดนั้น
ก็ถามว่ามีไหมผมก็มีบ้างหลุดปากพูดว่าเดี๋ยวค่อยดูเถอะ
อืม
ยิงทิ้งแม่งให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ อารมณ์ตอนนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วผมก็ตัวเปล่านะครับ
อืม คือยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะไปขู่ฆ่าอะไร
ไม่มีเจตนาครับเจตนาผมคือเป็นห่วงน้องเฉยๆกลัวน้องจะโดนข่มขืนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะถ้าน้องบอกผมตั้งแต่กรุงเทพนะครับว่าพี่ เรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะแล้วหนูต้องแต่งงานกับเขาผมก็คงไม่ไปถึงนั่นหรอกครับ
ได้ครับ
สวัสดีนะ
ขอบคุณมาก